คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว อ่ะน้องเนย
ค่ะ
เรื่องจากเมลวันนี้มาพร้อมกับชื่อเรื่องอะไรของใครยังไงสิ
มาจากคุณเส้นค่ะชื่อเรื่องว่าเสียงกระซิบจากห้องดับจิต
อุ้ยโรงพยาบาล
โรงพยาบาลค่ะ
เสียงกระซิบจากห้องดับจิต
ใช่แล้ว
เป็นยังไงเรื่องนี้
ค่ะเรื่องนี้นะคะคุณเส้นบอกว่าเป็นเรื่องของแม่เขาค่ะ แม่ของคุณเส้นเนี่ยเป็น ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยแหละนะคะ
ครับ อืม
เหตุการณ์เนี่ยย้อนไปประมาณ20ปีที่แล้วแม่ของเขาไม่ได้เป็นพยาบาลไม่ได้เป็นหมอนะแต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ คอยจัดการห้องให้ผู้ป่วยอะ
อืม
เหมือนอยู่ในออฟฟิศอะค่ะ
อืม
ถ้าศัพท์ในโรงพยาบาลเขาจะเรียกกันว่า admit
แอดมิด
ใช่
อืม
ทีเนี้ยค่ะเหตุการณ์นะคะมันจะเกิดอยู่ในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่5วัน
อืม
ซึ่งเป็นเวรของคุณแม่คุณเส้นพอดีแล้วเขาก็หยุดไม่ได้แล้วด้วยก็เลยจำเป็นจะต้อง
ครับ
ไปขึ้นเวรตอนกลางคืน
อืม
ห้องหรือสถานที่ที่แม่คุณเส้นทำอะนะคะเขาจะอยู่ตรงกลางเป็นห้องเอกสารระหว่างห้องเวชระเบียนกับ ห้องฉุกเฉิน
อืม
แต่ประเด็นคือหลังห้องที่แม่คุณเส้นอยู่คือเป็นห้องดับจิต แล้วก็ทั้งสี่ห้องเนี้ยมันสามารถเปิดประตูทะลุกันได้
อืม
นะคะ คืนแรกที่แม่ของคุณเส้นต้องไปอยู่เวรนะคะ
อืม
เขาก็จะเป็นประจำอยู่แล้วที่พอตีหนึ่งตีสองตีสามมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะเขาก็จะแบบหาที่นอนหาที่งีบนิดนึง
ครับ อืม อืม
แม่ของคุณเส้นเขาก็หาที่นอนได้นะคะแล้วก็ เตรียมปูผ้าเตรียมหมอนอะไรกำลังจะนอนแหละสักพักเขาก็นอนไปเขาก็เคิมเคิม เขารู้สึกเหมือนได้กลิ่น เหม็นคาว
อืม
ซึ่งรู้ทันทีเลยว่าเป็นกลิ่นคาวเลือด
อืม
แต่เขาก็ยังไม่ลืมตานะคะ จนกระทั่งเขาลืมตาเพราะว่าเขารู้สึกเหมือนมีใครอ่ะมาเป่าลมใส่หูเขาเขาก็เลยลืมตาขึ้นมาแล้วจังหวะลืมตาค่ะเขาได้ยินเสียง
อืม
เบาๆเลยเป็นเสียงผู้หญิงพูดว่า ไม่ให้นอน
อืม
คำเดียวเลยนะคะมาเย็นๆ เขาก็เลยลืมตาแบบเต็มตื่นเลยทีนี้เขาก็มองไปรอบๆจังหวะที่เขาจะพลิกตัวค่ะ
ครับ
เขาเห็นที่ปลายเท้าอะค่ะเป็นร่างของผู้หญิง
อืม
ซึ่งเขาไม่เห็นหน้าแบบชัดเจนนะแต่เห็นแต่รู้ว่าเป็นแบบผู้หญิง
อืม
ผิวค่อนข้างคล้ำ ผมยาวหยิก
ครับ
กระเซาะกระเซิงเลยแล้วเขาก็ค่อยๆไล่ดูผมปรากฏว่าตรงปลายผมอะ มันเหมือนมีน้ำ
อืม
ซึ่งดูดีๆมันเป็นน้ำสีแดงๆก็คือเป็นเลือดเนี่ยแหละทำให้กลิ่นที่เขาได้ยิน
ครับ
ได้กลิ่นตอนแรกที่เหมือนบอกเป็นกลิ่นคาวเลือดก็คือมาจากตรงนั้นแน่นอน
อ่า
ทีนี้จังหวะที่เขาไล่ไปเรื่อยๆเหมือนแม่ของคุณเส้นเขาก็ตกอยู่ในภวังค์อะนะคะ
อ่า
เขาก็มองอยู่ตรงผู้หญิงคนนั้นมองไม่ไปไหนเหมือนมันสะกดให้เขามองอะ ทีนี้ จังหวะที่มองอยู่อะก็ได้ยินเสียงแว่วเข้ามาในหูอีกว่า ช่วยด้วย
อืม
สั้นๆเลยนะ
อืม
เร็วๆช่วยด้วย เขาก็แบบ นึกในใจว่า จะให้ช่วยอะไรวะแม่ของคุณเส้นอะนะคะ
อืม
เขาก็นึกอยู่ในใจแล้วเขาก็พยายามมองลักษณะท่าทางของร่างผู้หญิงคนนั้นอยู่ปรากฏว่าเขาก็มองไล่ลงมาเรื่อยๆปรากฏว่าตรงท้องของผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ครับ
มันเป็นรอยกรีดยาวๆตั้งแต่แบบกลางหน้าอกไปจนถึงส่วนล่างเลย
อืม
เป็นรอยเหมือนตัวที
อืม
เขาก็มองอยู่อย่างนั้น มองไปเรื่อยๆจนสักพักหนึ่งเขาหลุดเพราะว่าเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยกันน่ะเดินมาแล้วก็บอก คุณแม่ว่าเฮ้ยเป็นอะไรลุกขึ้นมานั่งอะไรพูดอะไรอยู่คนเดียว
อืม
แม่ของคุณเส้นเขาก็บอกว่า เหรอวะกูนั่งเหรอวะเมื่อกี้กูนอนไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วเขาก็หันไปมองที่นาฬิกาปรากฏว่านาฬิกามันขึ้นว่าตี 1:15ทั้งที่เขาอะนอนไปตอนตี
ครับ
1
ครับ
แม่ของคุณเส้นก็เลยแบบว่าอ้าวเรื่องทั้งหมดมันฝันหรือยังไงวะเขาก็งงๆอะนะคะ
อืม อืมอืม
คืนแรกก็ผ่านไปอันนี้คือเหตุการณ์ของคืนแรกคืนที่สองแม่ของคุณเส้นเนี่ย
อืม
เขาเล่าว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างดำเนินไปปกติไม่เจออะไรเลยเขาก็เลยอ๋อโอเคเมื่อวานก็คงแบบทำงานเหนื่อยเก็บนู่นเก็บนี่มาคิด
อืม ครับ
ฝันแหละ
อืม
ต่อมาคืนที่สามค่ะ คืนที่สามเอาอีกแล้วแอบงีบอีกแล้วเพราะว่าไม่มีงานแล้วเนาะ
อืม
แม่ของคุณเซนก็นอนปกติ สักพัก มีเสียงเข้ามาอีกแล้ว
อืม
แต่ วันเนี้ยคืนเนี้ยเป็นเสียงเป็นประโยคที่พูดว่ามานี่มานี่
อา
มาทางนี้
อา
มานี่ตามมา แม่ของคุณเซนเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ตัวไม่รู้อะไรเลยเหมือนเขาแบบตกอยู่ในภวังค์อีกแหละแต่เขารู้แค่ว่าเขาอะลุกออกจากเตียงแล้วก็เดินไปกำลังจะไปจับลูกบิดประตูห้องดับจิตกำลังจะเปิด
อืม อืม ครับ เออ
แต่จังหวะที่กำลังจะเปิดอะค่ะเพื่อนคนเดิมก็วิ่งมาแล้วก็มากระตุกบอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรจะเข้าไปทำไม
อืม
มันไม่ก่อนจะเข้าไปมันต้องได้รับอนุญาตอะไรสักอย่างก่อนอะนะคะจะเข้าไปยังไงเกิดอะไรขึ้นแม่ของคุณเส้นเขาก็บอกว่า
ครับ ครับ
ผีหลอกว่ะ
อืม
ผียังไงก็ผี เพื่อนของเขาก็บอกโอ๊ย อย่าไปยุ่งกับห้องนี้เดี๋ยวแบบจะโดนนู่นโดนนี่ออกมาออกมา
ครับ ครับ
แม่ของคุณเส้นเขาก็เลยแบบว่า ใช้ชีวิต ในคืนนั้นตามปกติไม่มีอะไรแล้วนอกจากเหตุการณ์นั้นแต่
อืม อืม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นยังอยู่ในหัวเขาอยู่
ครับ
จนกระทั่งคืนที่สี่อะนะคะ คืนที่สี่เนี่ย ไม่นอนเพราะว่ากลัวนอนแล้วจะเจอแบบคืนที่ผ่านๆมาอีก
อืม ครับ
ก็เลยนั่งทำงานนั่งทำงานไปปรากฏว่าคอมที่กำลังทำอยู่นะคะ อยู่ๆหน้าจอมันค้าง
อืม
ซึ่งมันค้างอยู่หน้าของรายชื่อผู้ป่วย
อา
ทำยังไงก็กดอะไรก็กดไม่ออกแม่ของคุณเส้นเขาก็เลยโท
อา
แจ้งอีกแผนกหนึ่งเพื่อให้ เจ้าหน้าที่มาดูให้มาเช็คให้
อืม
ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามกดออกกดออกกดออกแต่ทำอย่างไรก็ไม่ออกทำให้สายตาของแม่คุณเส้นไปสะดุดอยู่รายชื่อหนึ่งซึ่ง
อืม
ด้วยความที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ admit อะเขาก็คุ้นเคยกับรายชื่อผู้ป่วยใช่ไหมคะแต่รายชื่อเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่คุ้นเลยเขาไม่เคยเห็นเลยจริงๆ
อืม อืม
มันไม่เคยผ่านตาเขาเลยทำให้เขาจำชื่อเนี้ยขึ้นใจ
อืม
พอช่างมาดูพอเจ้าหน้าที่อีกแผนกหนึ่งมาดูคอมปรากฏว่าทำยังไงก็ปิดหน้าจอนี้ไม่ได้ปรากฏ ต้องดับเครื่อง reset เครื่องใหม่ทุกอย่างหมดเลย
อืมอืม
อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่4นะเป็นเหตุการณ์แปลกจนสุดท้ายนะคะคืนที่5คืนสุดท้ายที่แม่ของคุณเส้นเนี่ยอยู่เวรและ
อืม ครับ
แม่ของคุณเส้นบอกว่าเขาก็นั่งทำงานไปไม่นอนไม่นอนเหมือนเดิมนะเพราะกลัวจะเจอเหมือนเดิม
อืม
แต่อยู่ๆอ่ะนึกยังไงไม่รู้ลุกแล้วเดินไปที่แผนกฉุกเฉิน
อืม
ไปหาเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์
ครับ
แล้วก็ถามเลยว่าแผนกฉุกเฉินอ่ะมีคนไข้ชื่อนี้นี่นี่นี่ไหมก็คือชื่อที่หน้าจอมันค้างเมื่อคืนอ่ะ
อืม
พยาบาลฉุกเฉินก็บอกไม่มีนะคะ
ครับ
แม่ของคุณเส้นก็พูดต่อเลยว่าแล้วคนไข้ในห้องดับจิตเขาจะไม่เรียกศพเนาะเขาจะเรียกคนไข้ในห้องดับจิต
เรียกคนไข้
คนไข้ในห้องดับจิต
อ่าอ่าเหรอ
ใช่ใช่ในตามที่เขาส่งมานะใช่คนไข้ในห้องดับจิต
เหรอ อ๋อเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าศพที่อยู่ในห้องดับจิตถ้าเป็นทางโรงพยาบาลเขาจะเรียกว่าคนไข้
คนไข้ในห้องดับจิตใช่ใช่
ในห้องดับจิตเหรอเอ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 อ
เขาบอกว่าแล้วคนไข้ในห้องดับจิตอ่ะมีชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ไหม
เออ เออ
พยาบาลฉุกเฉินก็เงียบ
อืม
แต่ตอบกลับมาว่า ไปเจออะไรมา
อืม
เท่านั้นแหละแม่ของคุณเส้นก็เลยเล่าเรื่องตั้งแต่คืนแรกจนถึงปัจจุบันนั้นเล่าให้ฟัง
อืม
ว่าเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พยาบาลเงียบพยาบาลฉุกเฉินนะคะเงียบ แล้วก็ลุก
อืม
แล้วก็เดินหนีแม่คุณเส้นไปเลย
อืม
ทีนี้คุณเส้นแม่คุณเส้นเขาก็แบบ ไม่รู้จะทำอย่างไงแล้วเขาก็กำลังจะหมุนตัวเดินกลับไปที่โต๊ะของเขาเหมือนเดิม
อืม
ปรากฏว่าอยู่ๆมีบุรุษพยาบาลค่ะ
อืม
วิ่งมาแล้วก็บอก admit admit มีอะไร
อืม
แม่ของคุณเส้นเขาก็บอกว่าเงียบยังไม่พูดอะไร
ครับ
แล้วอยู่ๆบุรุษพยาบาลคนนั้นก็เลยพูดว่า เจอเมื่อไหร่
อืม
อยู่ๆก็พูดขึ้นมาเลยว่าเจอเมื่อไหร่
ครับ
เท่านั้นแหละแม่คุณเส้นก็เลยรู้เลยว่า บุรุษพยาบาลคนนี้ก็ต้องรู้เขาก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง
อืม
แล้วก็บอกว่าลักษณะที่เจอคือมีรอยผ่าคือบอกทุกอย่าง บุรุษพยาบาลก็บอกว่า มันเคยมีเคสหนึ่งค่ะ
อ่า
เป็นสามีภรรยา
อ่าอ่า
คู่หนึ่ง เป็นแท็กซี่ชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์
อ่า ครับ
หน่วยกู้ภัยของโรงพยาบาลหน่วยกู้แพทย์ของโรงพยาบาลนะคะก็คือไปรับเคสนู่นนี่มา ผู้ชายอ่ะ หมดสติ
อืม
แต่ผู้หญิงอ่ะสาหัส
อืม
ก็ได้ทำการยื้อชีวิตจนกระทั่งผู้หญิงก็เสียนะคะแต่ผู้ชายอะค่ะยังไม่ฟื้นยังไม่ได้สติจน
อืม ครับ
ทำให้ ผู้หญิงเสียไปแล้วใช่ไหมคะแต่ผู้ชายยังไม่ได้สติ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ยเป็นเอกชนน่ะ เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทำให้โรงพยาบาลน่ะตัดสินใจย้าย
อืมอืมอืม
ผู้ชายอ่ะไปที่โรงพยาบาลรัฐแทน
อ่าอ่า
ทำให้ก็ต้องย้ายร่างของผู้หญิงอ่ะ ไปด้วย
อืม
จนถึงทุกวันเนี้ย โรงพยาบาลที่แม่คุณเส้นอยู่อ่ะ ทำงานอยู่ค่ะก็ไม่รู้ชะตาของสามีภรรยาคู่นั้น
ครับ อืม
แต่ในความเป็นจริงคือผู้หญิงคือเสียณจุดจุดนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ
บุรุษพยาบาลก็เล่าว่าและตั้งแต่วันนั้นน่ะ ก็ไม่เคยมีญาติไม่เคยมีพี่น้องเพื่อนฝูงของสามีภรรยาคู่นั้นมาติดต่อหรือมาตามเรื่องอะไรกับโรงพยาบาลเลย
อืม
เขาก็เลย บุรุษพยาบาลกับแม่คุณเส้นก็เลยคุยกันว่า งั้นแสดงว่าดวงวิญญาณของผู้หญิงอ่ะก็คือยังอยู่ที่นี่
ครับ
คุณเส้นแม่คุณเส้นเขาก็เลยบอกว่า หนูคิดว่าที่หนูเจออะเขาคงอยากให้หนูมาช่วยอะไรสักอย่างแหละ
อืมอืม
ทีนี้เรื่องราวของแม่คุณเส้นกับบุรุษพยาบาลก็คุยคุยกันแล้วก็จบกันไปแต่หลังจากนั้นอะนะคะแม่คุณเส้นเขาก็ทำทุกวิถีทางในการพยายามหาครอบครัวหาญาติหาอะไร
ครับ อืม
จากรายชื่อที่เขาจำได้หน้าจอวันนั้น
อืม
ซึ่งหายังไงก็หาไม่เจอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าชะตาสองสามีภรรยาหรือ ผู้ สามีเขาฟื้นหรือยังไม่มีใครรู้เลย
อืม
แม่ของคุณเส้นก็ทำได้แต่เพียงว่าทุกครั้งที่ทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาสตักบาตร ก็จะนึกถึงผู้หญิงคนนั้น
ครับ
โดยการที่แบบไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยอะไรแค่นึกในใจว่าทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้น
อืมอืม
ใช่เรื่องก็มีประมาณนี้
อืม อืมก็คือก็ทำบุญไปก็น่าจะ เป็นทางที่ดีที่สุดและ
ใช่
ถูกที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมาชื่อของศพที่อยู่ในห้องดับจิต
ค่ะ
มีหลายคนบอกนะบอกว่าที่โรงพยาบาลณตอนนี้ที่โรงพยาบาลของเราเรียกว่า body นะครับใช่ครับ คนไข้ในห้องดับจิตอันนี้ก็บอกนะฮะแล้วก็
ใช่ใช่
ปัจจุบันใช้คำว่า body ครับ
อืม
นี่อยู่อย่างนี้นะเนี่ยเขาจะมีคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาล
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าคนไข้ในห้องดับจิต
เพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ ปัจจุบันเรียกว่า body นะครับมีอะไรกัน เดี๋ยวนะ อ๋อใน body คนไข้ในห้องดับจิต แต่ส่วนมากก็จะพิมพ์เข้ามาว่า body นะ ก็แล้วแต่ จะเรียกละมั้ง
มันน่าจะคนไข้ในห้องดับจิตมันยาวไปไง body มันแบบสั้นกระชับมากกว่า
มันยาวไป นะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าเรื่องห้องดับจิตที่เป็นเรื่องเล่าในตำนานย้อนกลับไปตั้งแต่อดีตเนี่ย มันจะมีอยู่เรื่องเล่าหนึ่ง
ค่ะ
ที่เป็นตำนานเลยแล้วก็เล่าทุกครั้งก็จะรู้สึกน่ากลัวทุกครั้งที่เป็นเหมือนกับน่าจะเป็นคนไข้หรือไม่ก็เป็นบุรุษพยาบาลหรือเป็นหมอนี่แหละ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นหมอใหม่ ลงลิฟต์มานะครับแล้วปรากฏว่าเขาลงมาจากชั้นไหนไม่รู้จะลงไปชั้นล่างปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยลิฟต์มันเปิด แล้วก็มีคนไข้ใส่ชุดคนไข้เนี่ยเดินเข้ามาแล้วคนไข้ก็ถามคนเนี้ย ที่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นบุรุษพยาบาลเป็นญาติมาเยี่ยม
อืม
หรือเป็นคุณหมอ ก็ชวนคุย ชวนคุยไปชวนคุยมาก็จบด้วยคำถามที่ว่า กลัวผีไหม เชื่อเรื่องผีไหม
ค่ะ
เหมือนกับคนที่อยู่ในลิฟต์คนนี้เขาก็บอกว่าประมาณว่าไม่เชื่อไม่กลัว
อืม
ผีไม่มีจริงหรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกถ้าผีมีจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
มันจะมีป้ายข้อมือ
อ๋อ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 หนูเคยอ๋ออ๋อจำได้ละเออเรื่องในตำนานเรื่องในตำนานอืม
ป้ายข้อมือป้ายข้อมือจำได้ไหม เรื่องในตำนานแล้วก็คนเนี้ยที่เข้ามาในลิฟต์ก็ชูป้ายข้อมือให้ดูว่าเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าเนี่ยคือผี
โอ้ยขนลุก ใช่ค่ะ
เป็นป้ายแบบ คนตายอ่ะ
ใช่ใช่
สำหรับรัดข้อมือศพที่อยู่ในห้องดับจิตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับห้องดับจิต
อืม
ในตำนาน
ค่ะ
ผมฟังเรื่องนี้มาผมถึงกลัวลิฟต์ไง หนีไปไหนถามหน่อยอะ
หนูไม่เคยเจอผีในลิฟต์นะเคยเจอแต่ตอนนั้น
พี่ก็ไม่เคยแต่ฟังเรื่องมาแล้ว
แต่น่ากลัว
มันน่ากลัว
ตอนนั้นหนู เออศิริราชสมัยก่อนทางเดินยังเป็นไม้อยู่หนูจำได้แล้ว
แล้วจะพูดชื่อโรงพยาบาลทำไม
น้อง ไม่ใช่ เออ โรงพยาบาลนั่นแหละ ไม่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 มีผีเรื่องนี้ไม่มีผีแต่ว่าน้องหนูคลอดที่นั่นแล้วเหมือนกับว่าเข้า
เออ บรรยากาศไง
บรรยากาศ แล้วลิฟต์แบบเก่าๆอ่ะ
ถ้าไม่มีผีก็โอเค
ไม่มีผีไม่มีผีจำได้ว่าขึ้นลิฟต์แล้วเก่า
ถ้าพูดถึง มุมของ พูดแล้วก็พูดเลยมุมของศิริราช
ๆอืม
สมัยเด็กในความทรงจำมุมที่น่ากลัวที่สุด คือห้องที่มีซีอุย
อ๋อใช่
ห้องที่มีเด็กดอง
เออใช่ใช่ใช่
ห้องที่มีแบบอะไรพวกเนี้ยเข้าไปแล้วรู้สึกแบบน่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก หนูเคยไปครั้งเดียวเองหนูจำและหนูไปตอนกลางวันด้วย
ตอนเด็กครั้งเดียวแล้วก็ไม่กล้าไปอีกเลย กลางวันเหมือนกัน
เออใช่
กลางคืนเขาไม่เข้าไอ้บ้า
เอาเหรอ
เขาไปกลางวันอยู่แล้ว
<laughs> น่ากลัวมาก
ไม่รู้ว่าใครพาผมไปตอนเด็กอะไปทำไมวะ
ไม่แต่ได้ความรู้ไงว่าเขามีทั้ง อ่ะมีซีอุยมี เสื้อผ้าอุปกรณ์อะไรที่แบบเป็นข่าวดังๆมี่เด็กดองมีอะไรเงี้ยมีบางความรู้
ใช ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ย เราไปหาความรู้จากอะไรวะ คือเราไม่ได้ไปเองมีผู้ใหญ่พาไป
เออเหมือนหนูเล่นใช่หนูก็มีผู้ใหญ่พาไปจำไม่ได้
คือแค่งงว่าผู้ใหญ่จะพาเราไปทำไม
อืม
เราไปได้อะไรจากตรงนั้นเอาจริงๆคือมันอาจจะได้มาแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่มันน่ากลัว
ค่ะสมัยก่อนน่ากลัวมาก
หดหู
น่ากลัวจริง
ทุกวันนี้ยังอยู่ป่ะ
ไม่แล้วนะเขาซีอุยเขาไอ้
ไม่มีไหม ซีโอไปฌาปนกิจแล้ว
ไอ้นี่แล้วใช่ใช่
ไม่หมายถึงว่าบรรยากาศหรือว่าห้องเนี้ยยังอยู่ป่ะ มีป่ะ
ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ห้องด้วยตรงนั้นน่ะเป็นตึกตึกที่แยกออกมาแบบไกลๆหนูจำได้แต่ไม่รู้ว่ามีไหมแต่ทุกวันเนี้ย
เป็นตึก ใช่
โรงพยาบาลโอ้โหคนเยอะแล้วก็ไม่น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแหละสมัยก่อนน่ากลัวจริง
ยังมีอยู่ไหม ไปทัศนศึกษาไม่ใช่อ่ะผมไม่ได้ไปทัศนศึกษา
ใช่หนูก็ไม่ได้ไปทัศนศึกษา
มีผู้ใหญ่พาไป
หนูจำได้
ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่พาไปเพื่อ
แล้วไม่ได้อยู่ชั้นล่างต้องเดินขึ้นบันไดไปที่อยู่ชั้นสองหนูจำได้
ห้องยังมีอยู่
เอ้ายังมีอยู่เหรอ
ยังอยู่ อ๋อยังมี โอ้ เป็นตึกพิพิธภัณฑ์
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามีหลายอย่างมีเด็กดองมีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้บอกว่าที่นั่นมีนะแต่แค่นึกถึงบรรยากาศ
บรรยากาศเฉย
ที่สมัยก่อนน่ะผู้ใหญ่พาเราไปอ่ะพาไปทำไมก็ไม่รู้ไปแล้วก็ไปเห็นมันก็น่ากลัวสำหรับเด็ก
ๆอืม ใช่แล้วแต่ละตึกก็ใกล้ไกลจำได้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่นะครับ
บรรยากาศน่ากลัวมาก
นั่นแหละไอ้เรื่องเล่าเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังที่แบบเจอผีในลิฟต์ที่เป็นเรื่องเล่าในตำนานนะทำให้พี่อยากกลัวลิฟต์ กลัวลิฟต์โรงพยาบาลก็จะพูดทุกครั้งว่าที่กลัวที่สุดคือลิฟต์โรงพยาบาลหนีไปไหนถามหน่อยอะ
อืม
ระหว่างทางลงมาแล้วเจออย่างนี้จะหนีไปไหน บันไดหนีไฟก็น่ากลัวเอาจริงๆ
อืมค่ะ
เวลาเดินทีมก็มีเสียงก้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาจริงๆว่าทุกอนูในโรงพยาบาลน่ะน่ากลัวหมดอะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนถ้ามันเปลี่ยวถ้ามันไม่มีคน มันจะพาให้เราจินตนาการละ
อืม ใช่
หลอน
หลอน
แล้วยิ่งรู้ว่า ตรงไหนที่เป็นทางไปห้องดับจิตหรือว่าต้องเดินผ่านห้องดับจิตอ่ะ โอ้โหคูณ10
น่ากลัว
นะครับอ่ะนั่นคือเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบ สดๆหน้าไมค์ก็เนี่ยพิมพ์มาเป็นเรื่องจากเมลนะครับเดี๋ยวน้องๆทีมงานก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว